พี่รออยู่หลงมา
แค่นั้นเอง
เฮ้ยมึงฟังกูมึงฟังกูเขาอยู่ในปลายสโมกไอ้ปลายเขียวสองนะ
เอาลงไปเผา
อุ้ยลั่นจัดเลยเว้ย
ใครมีรถวนมารับหน่อยวนมารับหน่อยปลายเขียวสอง
กำลังไป
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ไอ้เขียวสองมี
ผมพาหลงไปพานะ
มีคนนึงนะวิ่งอยู่อ่ะ
เขารอดประมาณ 3-4 คนนะไอ้ปลายสโมกปลายเขียวสองอ่ะ
เพื่อนสี่คนอยู่ในเอ้ยมึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อนเพื่อนสี่คนที่ตาย
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ตู้ชายชนไม่เห็น
พี่หลงครับพี่ก็ชอบพี่
พี่ลองดู
ต้องไปดูไอ้ลงมือตอนเกมเมื่อกี้เนี้ย
มันสุดตรงปั๊มมาพี่ฝั่งนั้น
อุ้ย
ในไฟเน้น performance เน้นแบบไม้ออกนะใน performance
ไม้ออกแล้วใครเล่นนะพี่แบท
ตีอุ้มแทงอุ้มแบบคนละศพอ่ะรีบอุ้มอุ้มไวๆไปมันจะได้เล่นง่ายใช่จะไหลกันอ่ะ
ใครไม่ใช่หลังบ้านเรานี่ผมขอด่านะถ้าใครอยู่
ไฟภาคพื้นสำคัญมากนะ
อุ้มมาทิ้งหลังไฟก็ยังดีอ่ะไม่ใช่แบบไม่อุ้มเลยอ่ะอุ้มมาทิ้งหลังไฟไม่ต้องหลังบ้านก็ได้เว้ยเข้าใจคำว่าหลังไฟกันใช่ปะ
มันทิ้งแค่หลังไฟอ่ะไม่ต้องถึงหลังบ้านเดี๋ยวใครเก็บ stamina นะกูจี้นะ
เขาอยู่เส้นอาเทนาเขาอยู่เส้นอาเทนา
มีหน้าอีกแล้วนะ
ที่หน้าเองก็ต้องหันป่ะพี่
เขาออกมายังพี่
ยังเจอคันเดียวอ่ะ
ถ้าใหญ่เวลาลงกับเพื่อนอ่ะลงอย่าไกลกันมากนะเว้ยมันจะได้
โชว์ความกดดันหน่อยเดี๋ยวกูไล่ยิงล้อแม่งแป๊บ
ใครเก็บ stamina โดกูจี้
ปืนเลยไปก่อน
GTO หนึ่งคัน GTO หนึ่งคันกำลังจะไปหน้าคุกใหญ่ใครมีปืนดักเด้
จอนะครับผม
ดักเด้ดักเด้สะพานหลุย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 สีดำ
หลังพันหลุยหลังพันหลุย
สีดำสีดำคันเดียวที่ขับอยู่เนี่ยเนี่ยคันเนี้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 ย
กลุ่มใหญ่มาจากทางบ้านซาเวียนะเว้ยมาจากหลังเรานะที่เราตั้งอยู่
ขวาหน้าแตกนะขวาหน้าแตกนะ
มาแล้วนะ
เราตั้งป้ายเขียวแล้วพี่เต้
มาไปเขียวมาไปเขียวมาตั้งป้ายเขียวมาตั้งป้ายเขียวก็คือโฮมโปรนะตอนเนี้ย
หมูอย่าดับนะเพื่อนขอร้องขอร้องอย่างเดียวเลย
ได้ครับพี่รับได้ครับ
มีผม
เจอไอ้กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่เขาอยู่บนสะพานหลุยกลุ่มใหญ่เขาอยู่บนสะพานหลุยผมดูเขาอยู่
เริ่มล็อกรถนะล็อกรถด้วยนะ
ยังไม่ทันเลยเลยผมเห็นโจ๊กรถหัวทิ่ม
ไม่ได้ทำให้มันพังเลยโจ๊ก
แล้วโจ๊กกลุ่มใหญ่ลงสะพานหลุยกลุ่มใหญ่ลงสะพานหลุย
แต่นะเคลื่อนแล้วนะกลุ่มใหญ่เคลื่อนแล้วนะ
มาแล้วนะกลุ่มใหญ่เขาลงสะพานหลุยนะ
รถโจ๊กปิ้งไก่แล้วนะตอนนี้ยังไม่ชน
พังเลยดิ
มาแล้วนะมาแล้วนะส่วนมากรถเขาสีดำนะ
เจอแล้ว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 เซ็ตหน่อย
ดำหรือสีเงินสีอะไรวะ
โดนแล้วนะ
สีดำสีดำ
เราต้องไปจอดในเข้าไปข้างในแต่พี่จอดรถที่ไว้ก็ได้แล้วพี่วิ่งมา
ชนเลนเดียวกับเขานะไม่ต้องชนเลนซ้ายเลนขวานะ รอคนรอพวกพี่สั่ง
รอไม่ต้องรีบ
ผู้ป่วยเขาอยู่อ่ะ
รถจะพังแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
เขาจนแล้วนะเขาจนแล้ว
มา
อย่ามือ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 
มันแค่ตันไม่เฉยนะระวังนะ
save รถ save รถหน่อยไอ้เซตหลังบ้านเซตหลังบ้านเขา
โคเมนขาวมีปืนนะโคเมนขาว พยายามเอารถสีขาว
เฮ้ย GTO ล้อทองใครอ่ะระวังนะ GTO ล้อทองอ่ะเขา
ไอ้
นะ
เฮ้ยพี่ติ๊กระวัง
GTO ล้อทองนะคอมเมมนะ
เราก็รวมกันแถวป้ายเขียวใช่ไหมพี่ผมโดนโฟกัส
ไอ้นี่แล้ว
น่าจะต้องปักแล้วนะ
กูจับเขาอยู่นะไอ้บ้าเขียว
เตรียมตัวนะ
เฮ้ยมึงอยู่ฝั่งบ้านตัวเองไว้นะมึงต้องรู้
เซตอ่ะ
มึงต้องรู้ตัวนะว่ามึงต้องอยู่หลังบ้านตัวเองนะระวังนะ
บ้านกูออกนอกเมืองนะ
ผมเหลือยางเดียวนะพี่
เออชนไปแต่ว่า
โดนชนลงข้างคุกอะ
เวลามึงจะชนน่ะมึงรู้ตัวนะว่าบ้านมึงอยู่ไหนอ่ะตอนมึงลงอ่ะระวังมึงเป็นตัวหลุดนะ
เรื่องครับ
เนี่ยผม GTO น้ำเงินอ่ะเหลือยางเดียวละ
เพื่อนลงป้ายเขียว
ขาวแตกเยอะมาก
ขาวยางแปลกๆอ่ะเหลือหลังหนักหลังขวาอย่างเดียวนะก็ไปขาวหลังไปแล้วเลยหลังขวาอย่างเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้ว
หน้าขวาหน้าขวาหน้าขวาหน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายเราเลี้ยวสวย
หน้าซ้าย
ผมโดนแล้วนะพี่ข้างคุก
พังปะเขาบอกว่ามีคนพังอ่ะ
ขาวซูนมากอยู่หลังไฟเลยหลังขวาอย่างเดียว
ตัวนะเต็มตัวนะ
ขวาอย่างเดียวความยิงได้ปะไม่เป็นไร
ตรงนี้หน้านะเนี่ย
โคเมดขาวนะโคเมดขาวนะ
หลังแตกโคเมดขวาหลังแตก
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วนะหลังไฟแล้ว
จะลงตรงไหนคุยก่อนไฟกลางเตรียมตัวนะไฟกลาง
เห็นป่ะเห็นดีป่ะเห็นดีป่ะ
ไฟเขียวมาลงไฟเขียวมาลงไฟเขียว
หลังเขียวอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
จีกูหลังบ้านเขียวตรง
บ้านเราฝั่งออกเมืองออกเมือง
เดี๋ยวหลังบ้านเขาหน่อยไอ้หลังบ้านเขามาลังไฟได้ป่ะ
ไอ้สะพานเหมือง
มาแล้วมาแล้ว
เขาเตรียมตัวจะลงแล้วนะเขาเซ็ตเหมือนจะลงนะ
มาเซตดิเซตดิ
ยืดรางไฟไปยืดรางไฟไปยืดรางไฟ
เฮ้ยอีพีป่ะไอ้อีพี
ไอ้พี่ไฟ
ไม่ฟังนะเปิด
นี่จับคนหลุดดิจับคน
เตรียมตัวเตรียมตัว
มาเตรียมมาเตรียม
ตัวลงหน่อยหลังบ้านเขาลง
เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้าคนเดียวอ่ะ
มาแล้วหลังบ้านเขาแล้ว
รอไฟหน้าชนรอไฟหน้าชนรอไฟหน้าชน
มาหมวกแดงนี่มาหมวกแดงนี่มาตรงกูดิมาตรงกูไอ้เหี้ย
ลงเลย
ชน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 ข้ามไม้เขียวไว้
ไม่กลัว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 ช่วยกันเล่นนะคนละศพแล้วดึงคนละศพแล้วดึงคนละศพแล้วดึงกลับคนละศพแล้วดึงกลับมา
บ้านสองคนพา
จัดกูบอกให้
ไล่ปิดตัวชุบไล่ปิดตัวชุบเพื่อนโดนหยิบสอง
ไม่กลัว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 
เพื่อนโดนอุ้มสาม
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเออเล่นด้วยกันตรงกลางเล่นด้วยกันตรงกลางใจเย็น
โอ้เพื่อนตีหลัง แข็งเปิ๊กเลยเมื่อกี้
เยอะยูเคเลียเยอะเยอะเลียเยอะเลียเยอะการก่อนที่ผู้การก่อนที่ผู้ไฟ
เรียกเพื่อนขึ้นมาเรียกเพื่อนขึ้นมาลั่นอยู่นะเมื่อกี้ลั่นอยู่นะ
กลับไปเล่นบ้านหน่อยกลับไปเล่นบ้านหน่อยบ้านเขาเยอะ
เออ
ขึ้นมาหน่อยพี่
กลับมาเติมตรงกลาง
เอาไปนะคืนนะ
เติมตรงกลางเออกลับมาเติมตรงกลางข้างๆปล่อยมันสกีเนาสกีเนาขวามาสองคนรับเดินล่างขวา
สวย
ดันขึ้นมากลับเอ้ยกลางรับหน่อยตรงกลางรับไปหน่อยตรงกลางรับไปหน่อย
เยอะบอกเยอะบอกเยอะมาก
เขาจะทะลุไปเอาเพื่อนนะ
เขาหม่ง
ตบมา
ไม่กลัวไม่กลัว
เขาโมเขาสโมบ้านเขาสโมตรงที่กักศพพี่ก๊อต
โอเค
หยิบตัวออกมาได้ปะ
ฆ่าดิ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 
รถพี่ได้จูใครรถพังขึ้นรถพี่ได้
เล่นกับผม
ข้างเดียวจะหมดแล้วข้างเดียวข้างเดียวเขาจะหมดแล้ว
เฮ้ยมาหลังบ้านมาหลังบ้านเขาหน่อยมาหลังบ้านเขาหน่อย
อย่าเล่นเยอะเกินสวย
ไอ้เต้เต้เต้ออกซ้ายมาเต้
ตู้เดี๋ยวกูไป
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาจ้าไอ้เต้มาถือศพเต้ถือศพตรงนี้เห็นป่ะหน้ากูเหลือง
เป็นไงบ้างในสโมกเป็นไงบ้างในสโมกเป็นไง
ชิวชิวยังชิวอยู่ยังชิวอยู่
โอเค
ในวอลเยอะพี่ในวอลเราเยอะ
โอเคโอเค
ศพลงเนินดินหน้าคุกได้
แย่งกันเล่นดิอย่าแย่งกันเล่นดิ
เซตหลังบ้านเขาเอาศพก่อนดิ
ยืนให้บูทกันหน่อยดิ
เซตหลังบ้านเขามึงเอาขึ้นรถได้แล้วขึ้นรถได้แล้ว
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถแล้ว
เพื่อนฟาวได้นะเว้ย
ออกทางไหนออกทางไหนไปเขียวสองได้ป่ะออกไปเขียวสองได้ป่ะ
โจ๊กโจ๊กหลังโจ๊กมีสองคนวิ่งตรงไป
โอเคโอเคเห็น
ไปป่ะ
เอ็นดูเอ็นดู
เอาเธอลงมา
ไม่ใครไม่รู้ทำอะไรอ่ะวิ่งออกสโมกมาทางโฮมโปรได้นะครับ
วิ่งไอ้นี่ได้นะสะพานหลุยก็ได้นะ
ขึ้นรถได้ขึ้นจีทีโอดำ
สะพานหลุยก็ได้นะ
โอเคโอเคสะพานหลุยก็ได้โฮมโปรก็ได้
ใช่พี่อยู่สะพานหลุย
หยิบศพหน่อยในสโมก
วิ่งออกไป
เย็นเย็นส่งเพื่อนพารถได้
วิ่งมาสะพานหลุยหน่อย
ไปอุ้มศพอยู่
เยอะมาก
เอ็นดูแอบในพุ่มก่อนนะ
ไม่ใครในสโมกอ่ะมึงหยิบ
พี่รออยู่หลงมา
สะพานหลุยแค่นั้นเอง
เฮ้ยมึงฟังกูมึงฟังกูเขาอยู่ในปลายสโมกไอ้ปลายเขียวสองนะ
เอาลงไปเผา
อุ้ยลั่นจัดเลยเว้ย
ใครมีรถวนมารับหน่อยวนมารับหน่อยปลายเขียวสอง
กำลังไป
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ไอ้เขียวสองมี
ผมพาหลงไปพานะ
มีคนนึงนะวิ่งอยู่อ่ะ
เขารอดประมาณ 3-4 คนนะไอ้ปลายสโมกปลายเขียวสองอ่ะ
เพื่อนสี่คนอยู่ในไอ้มึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อนมึงฟังกูเพื่อนสี่คนที่ตายในวอลเนี่ยมันอยู่ในไฟหมดเลยนะเว้ยเขายังไม่ได้เอาออกนะ
ไฟหลังไฟเรามีหนึ่งคนนะ
โอเคโอเค
ไล่ยิงอยู่ไล่ยิงอยู่
มึงไปรวมกันเล่นได้ป่ะในสโมกอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเล่นให้
หลังไฟ ลีตรงหินขวาหลังบ้านนะฝั่งโฮโปฝั่งดาวเทียมนะ
ฟังนะคนที่ไม่มีศพแล้วอยู่บนพื้นอ่ะมึงรวมกันเล่นนะเว้ยอย่าแยกนะ
มีคน
จีผมมีคนสองคนจีกูมีคนสองคนจีกูมีคนสองคนกำลังวิ่งกลับเข้าไป
โทษโทษเอาศพขึ้นรถมา
จีกูมีคนสองคนเห็นปะจีโอ
กูรอสโมกหมดกูรอสโมกหมดกูเล่นนะกูเล่นนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ในพุ่มในพุ่มในพุ่มเห็นปะมีปืนผมกำลังวิ่งไป
สโมกหมดนะเล่นได้นะ
พี่แพทเล่นกับผมสองคนพอสองคนพอ
จูมาดูกูหน่อยจู
พี่แพทรอผมถึงนะแล้วพี่มาเล่นนะ
มีคนนึง
มีใครรถว่างบ้างมากู้พี่โบยหน่อยเดี๋ยวคนนึง
ทีนี้ฟังนะฟังนะ
เฮ้ยปล่อยนะคนที่วิ่งอยู่อ่ะ
พี่ดีๆนะเว้ย
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมา
ศพถือขึ้นรถ
ดิม
ปืนไล่ยิงรถ
พี่พาไปหาเพื่อน
มีใครรถว่างไหมเอาพี่โบยหน่อยเอาลงชุดพี่โบยหน่อยดิ
เฮ้ยกูพายดีมาแล้วกูพายดีมาแล้ว
ไม่มีศพอ่ะขอคนมาเล่นหน่อยได้ป่ะเขาวิ่งกันอยู่สองคนเนี่ย
ใคร
โอเคได้ได้มึงไม่ต้องหยิบศพใครวะขึ้นมาดิขึ้นมาดิจูจู
ไม่มีแล้วพี่ไม่นัวแล้ว
ไอ้ดี
กำลังไปเต้กำลังไปดิมมาดิมดิม
กูนะจีกูนะไม่มีศพมาเล่นนะจีกูนะ
ไม่ต้องถือวางไว้
เอาศพไอ้เฮ้ยลงมาศพ
ขึ้นไม่ได้พี่
เนินหน้าคุกนะเนินหน้าคุกนะ
ขึ้นไม่ได้เลย
ขอคนเล่นหน่อยสองคนเนินหน้าคุกเนินหน้าคุกเนินหน้าคุกสองคนครับ
ตรงรถเขาเลยตรงรถเขาเลย
ไปฝ่ายจากการตบนี้ด้วยนะ
คิน
มีใช่ป่ะถ้าไม่มีอ่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีปืน
มาแล้วคนเล่นมาแล้วคนเล่นมาแล้วไหนวะเต้
เอาถือไม้หน่อยครับ
อยู่กลางรถไฟที่เขาเลยพี่
ทีโอดำ
ได้ครับ
ทีโอดำไปดาวเทียม
ขอมือเนี่ยผู้หญิงอะ
ช่วยหน่อย
รถหนีนะ
ไปดาวเทียมนะตรงยาวเลย
ล็อกไว้ไม่เป็นไรพี่ท็อปตีเลยบื้นเลย
ท็อปจับได้ป่ะคันนั้นอ่ะ
ได้
เพื่อนไล่จับหน่อยหลังคุกนะตรงยาวเลยจะไป
น้ำมันเราไป
โอเค ไปขับไปเลย
หลังตู้หมูอ่ะ
เฮ้ยมึงดูเลือดด้วยนะในวอลฟังเสียงพี่นะในวอลดูเลือดด้วยนะเขากดเด้งเลือดจะหมดนะดูด้วยนะเลือด
พี่ยิงติดศพว่ะไอ้เหี้ย
ตามพาวรถอ่ะไม่ต้องทิ้งศพนะมันพาได้เลยนะ
ไม่มีปืนมารวมได้ไหม
ใครไม่มีปืนมารวมเพิ่มดีมากสั่งเลยเพิ่ม
มารวมหน่อย
ไปเล้าหมูไปเล้าหมู
แล้วหมูกำลังไปเติมแล้วหมู
พี่รับผมไปพาวหน่อยครับใครว่างไหมตรงนี้ เนี่ยรถสีขาวใครอะรับหน่อย
รวมไหน
แตกนะ
มารวมฝั่งสะพานหลุยเนี่ย
ขึ้นอากินะไปพี่อากินะตรงยาวเลย เสียหลัก
เยอะไฟใหญ่มันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง
ป้าจูหรือ
9,000ว่ะ
ยังไล่อยู่พี่ขึ้นอากินะตรงยาวเลยพี่จะไปวัดโซนละ
อยู่บนรถเลย
ไอ้ทีนี้ถ้าไม่ไอ้ ผมว่ามารวมไหมคนที่มีปืนก็ไล่ไป
ใครไม่เอางี้คนมีศพกลับมารวมด้วยใครไม่มีศพไล่ไป
ถ้าหลุดสาย
แต่มีปืนอ่ะแต่ไม่ได้ขับไปเนี่ยจุดเนี่ย
ดีมาศพ
ไปรวมเลยได้พี่
เอา
มารวม
มาตรงนี้ได้ไหมตรงตีครับได้ไหม
ไปกันไป
ตื่นแล้วนะผมตื่นแล้วนะ
โอเคกำลังไป24คนนะเรามี24นะไม่ขาดใคร
24 24ครบแล้ว
พี่แฟนขาด2
ลองรวมศพดูว่าเขากี่คนอ่ะ
มา
มีศพกลับมาเลย
กูไม่มีศพนะกูว่างอยู่
ไม่มีศพไปเขียวไม่มีศพจอดไปเขียวไม่มีศพจอดไปเขียว
เมื่อกี้ขอชมนะหลังบ้านเล่นดีจัดเลยเฟี้ยวเฟี้ยวเพื่อน เล่นหมดเลยเขามาชุบเมื่อ
ศพมาตรงไฟ
15พี่
ไอ้
ดิมวิ่งขวามาดิม
เดี๋ยวรอก่อนนะกูถือศพอยู่เดี๋ยวกูเอาไปให้
ขวาโอเค
นี่เลยมาเอ็นดูมากลุ่มพี่เนี่ย นั่งนี่กลุ่มนี้นั่งนี่
7พี่ตอนนี้17ศพ
นะได้17ศพนะ
เดี๋ยวอยู่ที่ผม
มีศพอีกมีศพ
ประมาณ20ป่ะพี่เดี๋ยวรอก่อน
ขอเช็คหน่อยนะ
ระหว่างยืนเราปล่อยศพก็ได้นะเพื่อน
สะพานหลุยสะพานหลุย ว่างบ้างอ่ะ
ตรงนู้นเลยตรงนู้นนู่นตรงอเฟยนู่นตรงอเฟยมุมนู้น
ไม่มีศพนะผมไม่มีศพนะ
เอ้ยพี่โบเหยียบมาดีกว่าวะ
เหมือนจะ21นะเหมือนจะ21ศพนะ
ใครไม่มีศพมาทางไอ้นี่หน่อยทางขึ้นสะพานหลุยใครไม่มีศพมาทางขึ้นสะพานหลุย
รับเอานั้นไปก็ได้
คนที่ไม่มีปืนใครไม่มีศพอีกเปล่า
ต้องเป็น
เฮ้ยพวกเขาวะ ดูเอง
ไม่น่าใช่ปะ
ไม่ใช่
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
มายังพี่แพทมายัง
พร้อมพี่พร้อม
มาแล้วลงมาแล้ว
พร้อมพร้อม
ซ่อมรถไม่ติดว่ะ
แล้วรอแคนห่อพร้อมกัน
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนเช็ครถก่อน
ที่พี่ขับรถผมนะ
พี่เฟยศพไหมผมพร้อมแล้ว3 2 1ฮอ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 
จะรับครับเท่าไหร่
ลั่นครับ ได้เป็น10คิวเมื่อกี้
4 9 19
นั่นน่ะ
19
เยอะอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เอ้ยเช็ครถหลุดเขาไปปังปะ
ชอบอ่ะ
ได้มา
ไปเลยพวกมึงไป
ไปเลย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 เอารถตัวเองออกมาก่อน
ไอคนที่ไม่มีศพมีปืนใช่ไหม
มี
โอ้แต่ตอนไฟเปิดเราไปไล่ตัว MP เยอะเกินนะมึงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ละ
ถ้าเล่นแล้วลื่นอย่างเงี้ย
แบบไม่คุยนะเมื่อกี้ตีไปประมาณ7 คนน่ะ
จะอุ้มยังไง
ขนาดไม่คุย
ครับ
โจ๊กสวยครับโจ๊กเพื่อนเนอะป่ะ
ไปก่อนไหมพี่ขยับไปด้วยกัน
ผมหัวเดียว
โอเคโอเค
ขึ้นเมืองบนไปก่อนก็ได้
โคเมดขาวเขาหลุดโคเมดขาวเขาหลุด
ไปไหนอะ
ฮัลโหล
รถกูอยู่ไหนวะรถ
ใครขับรถร้านไหมโคเมดขาวเขาหลุดนะ
มีกูแต่กูก็ไม่อยากได้โคเมดว่ะทิ้งไปเถอะ
โคเมดทิ้งมาเลยโคเมดมันไม่นี่หรอกมันไม่ช่วยหรอกขับเมืองบนมาเลยขับเมืองบนมาเลย
ใครไม่ได้
ถ้าเจอตำรวจค่อยแตกออกนะ
ไม่แรงหลบหน่อยครับรถไฟไม่แรงหลบหน่อยนะ
มีใครไม่มีศพบ้างนะมีพี่เฟยมีปื๊ดใครอีกนะ
ผม
โอ้ยโอเค
ใจเย็นพี่
พี่เฟยนำเลยพี่เฟยนำ
ผมขับโคเมดเขานะ
โอเคโอเคเป๊ป
โอเค
จะล็อกรถตัวเอง
แล้วมึงล็อกโคเมดตัวเองยัง
โอเคครับพี่ปวด
เรื่องครับ
ญาติไม่บอกนะเดี๋ยวรีบไปโคบให้
พอลำหนึ่งผ่านหน้าโคกไปแล้วนะกำลังขึ้นไปเมืองวนนะ ออกไปทางเขาเหมือง เลี้ยวกลับอะไปทางเดิม
กูไป standby ข้างบนนะ
ดูเรื่องพี่โบ
โบมาแถวเนี้ยเดี๋ยวพี่กดจีให้โบพี่ว่าแถวเนี้ยน่าได้ดักตรงพี่เนี่ยตรงพี่เนี่ยแถวเนี้ย
เดี๋ยวไปเล่นเดินเดี๋ยว3 คนเนี่ยไปด้วยกัน
ได้พี่ได้
อยากแยกตอนไหนแยกกันไปเลย
เนี่ยแยกได้เลยนะตอนนี้แยกได้เลย
อยากแยกกันไหนแยกไปเลย ไอ้มึงมองภาพฮออยู่หลังเราอ่ะฮออยู่หลังเราอ่ะฮออยู่โฮมโปรอ่ะกำลังมา
อุ้ยพี่ใครอยากแยกกันแต่ตีลังกาลงเขาเลย
ไล่เรา เอาผี
ตรงนี้ ถ้าเกิดเจอตำรวจคันหนึ่งอะเรียกไปช่วยได้แล้วก็เจอญาติอะเรียกไปช่วยได้แต่ก็ว่าตำรวจเยอะมากกว่าแบบ 3-4 คันขึ้นไปมึงเล่นเลยนะเว้ย
ทุกอย่างเมืองบนเรามันขอเติมน้ำมันรอบนึงได้ปะ
ขึ้นเขาเลยเด้อ
ขึ้นโคเคนนะ
เติมตรงไหนเต้เติมตรงไหนเต้
ปั๊มบนเนี่ยปั๊มบนเนี่ย
ปั๊มตุ้ยเต้มาปั๊มตุ้ยเต้มาปั๊มตุ้ย
ใครที่เขาทหารมาตอนนี้
น่าจะยัง
พี่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปกันพี่มันขับขึ้น
ยังไม่ถึง
บนหมดเลย
โอเคได้งั้นเดี๋ยวแตนบาร์
ตึงขึ้นโคเคนไปแล้วนะ
ปั๊มรีบเติมแล้วไม่เดี๋ยวโดนนะ
ฮออยู่บนเขาเนาะฮออยู่บนเขาเนาะ
ฮัลโหลไฟแรกเคสแรกสกอร์แรกสำคัญนะเว้ยเมมหน่อยนะ มึงนำเขาเยอะตอนแรกมึงก็ได้เปรียบนะเว้ย
ตำรวจคันนึงไปเมืองบนนะ
รู้เรื่อง ในเมืองป้ามีใครจะไปเล่นในเมืองป้ามีใครจะไปเล่นในเมืองป้า
มีฮอตัดไม้นะ
เดี๋ยวผมเข้าไปในเมือง
ฮอตัดไม้มีฮอตัดไม้
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอดูแพ้ I'm looking at you มองเธอบนกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนไม่ต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้